สวัสดีค่ะ แฟน เอฟ ซี อ่า พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปตุ๊กตาบ้าบินเนาะจ้ะ อ่า เดี๋ยวไอ้แฟน เอฟ ซี อีแสบตาเนาะจ้ะ อ่าสิเว้า สิมาบอกไอ้เคล็ดลับ มีไอ้ มี มื้อนี้ตุ๊กตาบ่มีหยังหลายค่ะตุ๊กตาอีมาบอกว่า วิธีอ่าวิธีการที่ออกกล้อง มีอย่างแฟนคลับถามตุ๊กว่าตุ๊กตาเฮ็ดจั่งใดคือออกกล้องแบบคือธรรมชาติเนาะจ้ะ ตุ๊กตาก็อยากบอกว่า อ่านตัวเองก่อนจ้ะให้รู้ว่าตัวเองก่อนว่าตัวตัวเองมักทางใดเนาะจ้ะเนาะเวลาการเว้าการสื่อสารกับไอ้ ท่านผู้ชมหรือว่าแฟนคลับแฟน เอฟ ซี อยู่ในช่องของเฮาเนาะจ้ะเฮาต้องรู้ว่าเฮาเป็นคนแบบใดก่อนจ้ะถ้าถ้าตัวเองบ่กล้าออกกล้องเนาะจ้ะ ให้สมมุติว่ากล้องคือเป็นเพื่อนจ้ะเป็นเพื่อนที่รู้ใจหรือ สนุกเฮฮาสมมุติว่าเพื่อนเป็นกล้องเนาะจ้ะเนาะแล้วเฮาอยากเว้าหยังออกไป บ่ต้องไปเว้าอีหยังมากมายจ้ะเว้าจากชีวิตจริงหรือว่าจิตใจของตัวเองนี่ล่ะจ้ะมันค่อยอีออกมาแบบเป็นธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องไปนึกนึกคิดว่าอีเว้าคำใดออกมาจ้ะมีความรู้สึกมื้อนี้ มื้อนี้น้องๆหรือว่าช่องอื่นๆที่อยากเอาเคล็ดลับตุ๊กไปเว้าก็ไปเว้าเนาะรู้สึกเอ่ออีบอกเคล็ดลับว่าการการอายกล้องการเว้าบ่เข้ากล้องหรือว่า เว้าไปบ่เป็นเนาะจ้ะให้นึกว่ามื้อนี้เจ้าอี อ่าโฟกัสเว้าเรื่องหยังกับท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะสมมุติว่าตุ๊กอีเว้าเรื่องไอ้ แนะนำการที่ว่าอีบ่ให้ท่านผู้ชมหรือบ่อายกล้องเนาะจ้ะเนาะ ให้คิดซะว่ากล้องคือเพื่อนเพื่อนที่รู้ใจหรือว่าเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นพี่น้องเนาะอยากปรับทุกข์ก็เว้าปรับทุกข์กับกล้องเนาะจ้ะเนาะ แล้วการเว้าการจาของเฮาทุกกิริยาบถหรือว่าการท่าทีของเฮามันออกมาแบบเป็นธรรมชาติเนาะจ้ะอีบ่ได้นึกคำเว้าว่าเอออาเอออุ้ยอะหยังจั่งซี้นะคนฟังอีแบบว่าเอ้ยคือนานเว้าออกมาแท้แต่ละคำหยังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นการไอ้ธรรมชาติเองเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ อ่าอีกอย่างนึงไอ้ นึกถึงในนางสาวไทยเนาะจ้ะนางสาวไทยเวลาเขาให้สัมภาษณ์กล้องหรือว่าเขาสัมภาษณ์โฆษกเนาะจ้ะให้เว้าหรือว่าจิกตากล้องเนาะจ้ะจิกตาจังซี้จ้ะ จิกตาจังซี้นะจ้ะจิกจิกตาหวานๆหรือว่าเล่นกล้องเนาะจ้ะเล่นกล้องหรือว่าแล้วแต่บุคลิกของแต่ละคนที่อีเล่นเนาะจ้ะเนาะ ให้นึกว่าเออเป็นเพื่อนเล่นหรือว่า ถ้าสายตาเฮาถ้าว่าเฮาเว้าเรื่องเด็กเฮาก็สายตาเฮาก็ต้องอาอาทรหรือว่าห่วงใยหรือว่ารักเด็กอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะให้ให้ ให้ไอ้มองโฟกัสไปที่ว่าเฮาคอมเมนต์หรือว่าเฮาสิมาเว้าเรื่องหยังเนาะจ้ะ มื้อนี้ตุ๊กมาพออ่าตั้งใจมาเว้าเรื่องที่ว่าแนะแนวในทางที่ว่าการพูดการจาออกกล้องแบบใดอีบ่เขินบ่เคอะเขิน แล้วก็การอีเว้าเลยเว้าแต่ละเรื่องอีเว้าเรื่องหยังต้องคิดมาก่อนจ้ะคิดการบ้านมาก่อนว่ามื้อนี้อีเว้าเรื่องหยังถ้าอีมานั่งเว้านั่งเว้านั่งแบบใดเว้าแบบใดไอ้ผู้ผู้ฟังท่านผู้ชมทางช่องของตุ๊กตาบ้าบินอีบ่ได้เบื่อตุ๊กนะจ๊ะ <laughs> ตุ๊กอีมาบอก หรือว่าน้องๆนุ่งๆที่คิดว่าเอ่อถ่ายรูป action หรืออย่างนี้นะตุ๊กก็พอแนะนำได้จ้ะเพราะว่าการ action การอินอวยรูปอวยยังใดหรือว่าอวยโตการพูดการจาแบบใดการโพสแบบใดเนาะจ้ะตุ๊กก็แนะนำให้ไปทีละ step step เนาะจ้ะมื้อนี้ตุ๊กอีมาแนะนำในการที่ว่า ไม่อายกล้องทำยังไงเนาะจ้ะสมมุติว่ากล้องเป็นเพื่อนนะจ๊ะหรือว่าถ้าเฮาอีพูดเรื่องอ่าตลกขบขันก็สมมุติว่าเออ เป็นกล้องนี่นะกล้องเป็นเป็นเพื่อนที่ฟังเฮาได้ดีที่สุดและรับอารมณ์เฮาได้ที่สุดเฮา พูดเรื่องเศร้าแล้วก็บายเรื่องเศร้าให้กล้องฟังนะพูดเรื่องตลกแล้วก็ สนุกขบขันหัวเราะติ้งต้องบ้าบอไปนะจ๊ะประมาณนี้เนาะจ๊ะแล้วก็พยายามแบบว่า พยายามเว้าไอ้ใส่มือแปลบ้างแล้วก็เปล่งเสียงออกมาให้ถูกต้องเนาะจ๊ะเนาะบางบางครั้งก็อาจอีเป็นแบบธรรมชาติมันที่ออกมาเป็นธรรมชาติของเฮาในการพูดจาเนาะจ๊ะ อ่ามีอารมณ์เอ่อท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ก็อาจมีอารมณ์สนุกร่วมกับเฮาเนาะในกิริยาที่เฮากันการเว้าไปนะเฮาดึงเฮาดึงเฮาดึงอ่า จิตวิญญาณของท่านผู้ชมเอออยากฟังเฮาต่อไปว่าเฮาอีเว้าเรื่องหยังเนาะจ้ะเฮาก็ต้องหยุดหยุดนิดนึงแล้วก็อืมได้ไอเดียมาเนาะเว้าเฮาก็เว้าออกมา ไอเดียมันสิออกมาอยู่จากจากสมองของเฮาเองเนี่ยถ้าเฮาบ่อายกล้องนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ตุ๊กก็มาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะเนาะพยายามเล่นกล้องจ้ะเล่นกล้องแบบไหน สมมุติว่ากล้องเป็นเด็กน้อย สมมุติว่ากล้องเป็นคนที่รัก พูดบทรักแล้วก็สมมุติว่ากล้องเป็นบทรัก สมมุติว่าเราอ่ะ สมมุติว่าเฮามาเว้าตลกโฮฮาเฮาก็คิดว่าเพื่อนคนนี้อะนะเพื่อน เพื่อนแบบรับฟังเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเฮาได้เบิดเพราะว่า กล้องก็เหมือนท่านผู้ชมที่กำลังจะชมเราอยู่ตอนต่อไปนะคะ กล้องก็เหมือนผู้ชม เพราะว่ากล้องมันสื่อสารกิริยาบถการพูดการจาของเราต้องออกสื่อมวลชนไปโซเชียลทุกโลกนะจ๊ะ เวลาเวลาเราจะพูดอะไรออกไปเราสมมุติว่ากล้องเป็นท่านผู้ชมก็แล้วกัน อันนี้เคล็ดลับจ้ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ว่าทำไงทำไงจะกล้าพูดจะไม่เก้อเขินนะจ๊ะแล้วก็ออกมาจากใจนะจ๊ะ สมมุติว่าจะพูดเรื่องอกหักความรักแล้วก็เราก็พูดว่า เพื่อนคนนี้มารับฟังเราระบายกับกล้องนะจ๊ะระบายกับกล้องแล้วก็ อ่าถ้าน้องอายหรือว่าท่านใน แฟนมิตรรักคำแฟนหรือว่าน้องใหม่ที่ว่าหรือว่าพี่คนใหม่หรือเพื่อนเปิดอ่า YouTube ขึ้นมาหลายโดนโดนแล้วเนาะจ๊ะนะ ในกิริยาที่ว่ากำลังบ่กล้าออกกล้องพูดจาก็ยันผิดเนาะ ขั้นแรกของตุกวิดีโอแรกตุกที่ตุกเว้าไปตุกอีเว้าระบายความจริง ระบายการอยู่อาศัยที่อยู่ต่างประเทศเฮาเป็นแบบใดเฮาเว้าออกมาจากความรู้สึกภายในเนาะมันก็ออกมาออกมาเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาพูดออกมาเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้กลั่นกรองแบบว่ามาแต่งเรื่องเขียนสคริปต์ไว้หลังกล้องแล้วเฮาก็อ่านตามบทคือไอ้อ่าช่องทั่วๆไปที่เขาออกไอ้ข่าวออกอิหยังเนาะจ้ะสิมีคนโซสคริปต์ให้อ่านเนาะจ้ะเนาะตุกก็เลยบอกว่าเว้าในทางที่ว่าอ่าเป็นความจริงมื้อนี้ตุกก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาเว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะอ่าแล้วบัดนี้ถ้าเฮาสิเว้าเรื่องตลกแม่นบ่เฮาก็ต้องมีอารมณ์รอยยิ้มอ่าสายตาที่แบบว่ามีความสุขเนาะจ้ะแล้วก็ให้คนใหม่ผู้ชมหรือเขาเข้ามาเบิ่งเฮาแม่นบ่อาการที่แบบว่าเอออยากเบิ่งนำในกิริยาในการพูดจาเนาะจ้ะถึงว่าอีเว้าแบบเม้าท์มอยหรือว่าอ่าเว้าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกลั่นกรองมามื้อนี้คุณอยากเว้าหยังหรือว่าพากย์นะเฮาอยู่หลังกล้องจั่งซี้นะจ้ะก็จับกล้องไปเฮาก็เว้าไปเว้าไปตามภาพที่จริงเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ตุ๊กตาก็ดีใจเด้อจ้ะได้มาให้ความรู้ความอ่านิดๆน้อยๆถึงว่ามันอีบ่แม่นเออบางคนอาจทำได้บางคนอาจอีอายกล้องจั่งซี้เนาะเพราะว่าตุ๊กก็เบิ่งตุ๊กก็เข้าไปเบิ่งช่องหลายๆช่องคือกันเนาะตุ๊กก็บ่ได้ว่าตุ๊กเบิ่งก็จ้องช่องของตุ๊กคนเดียวเนาะจ้ะตุ๊กก็เข้าไปเจาะช่องของคนที่เขาดังๆเป็นหยังเขาคือบูมเป็นหยังเออเฮาก็ติดตามเขาว่าเทคนิคการพูดการจาของเขาเป็นจั่งใดการถ่ายกล้องเขาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเฮาก็เข้าไปแล้วมาเรียนรู้แล้วก็มาเอาทัศนคติมาปรับเป็นของตัวของตัวเองและส่วนมากหนึ่งเฮาต้องเป็นตัวของตัวเองที่ที่สุดนะแล้วเฮาก็เว้าออกมาท่านผู้ชมก็รับฟังอย่างสนุกสุขสันต์นะจ๊ะแล้วก็มีอรรถรสยิ้มหรือว่าหัวเราะกับเฮาไปเรื่อยๆนะจ๊ะพูดเรื่องไม่ใช่ว่านั่งพูดบทเศร้าก็เศร้าเศร้าจนแบบคนฟังจนไม่อยากจะฟังกดหนีแล้วนะเราทำยังไงเราจะสะกดนิ้วของคนฟังเนี่ยจ้ะหรือว่าคนเบิ่งเฮาเนี่ยอยากเบิ่งเฮาตอนต่อไปเฮาก็ต้องถิ่มคำเว้าแบบว่าตอนต่อไปอย่าลืมติดตามนะนู่นนี่นั่นอีเว้าให้ฟังจั่งซี้เนาะมันก็เอเป็นการที่ว่าดึงดึงคนอยากเบิ่งอยากเบิ่งเฮาอีกเนาะจ้ะแต่ว่าเวลาการเว้าหรือว่าสัญญาเราต้องเว้าเนาะจ้ะเพราะว่าคนที่เขาอีเขามาเบิ่งเฮาเขาก็เขาก็อยากฟังเฮาเว้าในตอนต่อไปจ้ะว่าอีหยังอีเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ตุ๊กตาก็มีเรื่องอ่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาบอกนะจ๊ะมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงหรือว่าน้องๆที่เขากดมาเบิ่งตุ๊กหรือว่าพี่ๆอ้ายๆทั้งหลายเนาะที่เขามาเบิ่งกดช่องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ตุ๊กแหน่เด้อจ้าตุ๊กก็เป็นน้องใหม่คือกันแต่ว่าตุ๊กอ่ามีมีแฟนแฟนคลับแฟนอ่าตุ๊กรู้ตัวเองดีว่าตุ๊กมามาในทางนี้เพราะว่าตุ๊กอ่า อยากให้ถ้าเข้าไปเบิ่งในช่องตุ๊กอาจอีเห็นว่าตุ๊กเริ่มพัฒนาแล้วนะเนาะค่ะเดี๋ยวตุ๊กอีเฮ็ดให้ห้างแตกนะจ๊ะเนาะพี่น้องห้างแตกแบบใดเดี๋ยวดูกันนะพี่น้องว่าตุ๊กอีเฮ็ดจังใดให้ห้างเมืองนอกแตกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย